สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานมัสการพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ ก่อนจะขึ้นไป ภารกิจที่ จังหวัดลำพูน Is พระธาตุช่อแฮ Monastery and of about this. นี่ดิคำนมัสการ คำไหว้พระธาตุช่อแฮ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันดามิสิริโส ภัก คันมหา ลักขณะ ลักขณะทะไง โกสยทะชักขะสังฆาตัง พุทธรูปังอุโปสถาคารังคาระ สุปฏิทิตัง เอเตนะพุทเทเตเชนะ สัพพะ มิตตัง ไมหังสทาข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธรูป อันบัณฑิตชนพระนามว่าพระเจ้าช่อแฮ พระทรงพระมหา มีการปฏิฐานด้วยดีแล้ว Is this Uposatha of พระธาตุวัดพระธาตุช่อแฮ แพร่ Province Thailand is not turned off uh, in the interest plate of แพร่ Is for the image Buddha on Uposatha of วัดพระธาตุช่อแฮ That's meaning about that is ช่อแฮ is for the Lana style Lana style of พระธาตุ ไง This that way not enter about this ที่เหมาะสม ไปย่างซะก่อน สำนักงาน อืม หืม พระธาตุช่อแฮ ตำบลช่อแฮ Is for the birth of year this tiger in พระธาตุช่อแฮ แพร่ uh, province Thailand is for um, for the people and the birth of tiger years. โอ้เขาเจ้าบูรณะไหมแต่ Now on about eleven February two thousand twenty-two is reconstruction of, of everything of the new or renovate about พระธาตุช่อแฮ This displayed on the small hill. The small hill is พระธาตุช่อแฮ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนะมะสุสะขังโกธมังใจจะคุ นะโมนะมะสะขังโกธมังใจจะคุนะโมนะมะสะขังโกธมังใจจะคุ As this word for the respect of พระเจ้าทันใจ is for the express of of if you need if you need everything is สถูป of พระเจ้าทันใจ เอาอธิษฐานหรือเปล่า โอ้บ่ดังไป <laughs> อ๋อคนมี โอ้บ่ดัง <laughs> ไงโพดอ้อดีดังอยิน นั่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โกสยะทัชฌะขะปะพะเตสัตตะมโนรัมเมบุทธเกสาธาตุปฏิทิตาอหังวันนามิสัพพดาอหังวันนามิทาตุโยอหังวันนามิสัพพโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระเกศเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่บนทะชักขะบรรพต แห่งเมืองโกสัยอันเป็นที่รื่นรมใจของชนทั้งหลายโดยประการทั้งปวงในการทุกเมื่อแล พระธาตุช่อแฮ บุญวันเกิด ตักบาตรพระธาตุปีเกิด ปีเถาะ มะเสงพุทธคยาประเทศอินเดีย ปีชวด ศรีจอมทองลำปางหลวง ลำปางหลวง ปีขาน ปีเถาะ ปีมะลง ปีมะเสงนี่ดิเจดีย์พุทธคยาอินเดียต้นศรีมหาโพธิ์ ไปแล้วนะ นี่เขาบอกคนเกิดปีมะเสง ปีมะเมียในประเทศพม่าชเวดากอง ดอยสุเทพมะแม ปีวอกนครพนม พระธาตุพนม ปีละกาลำพูนหริภุญชัย ปีจอ จังหวัดนครสวรรค์ ปีกุลดอยตุง พระธาตุดอยตุง อันนี้ตักบาตรประจำวันเกิดเนาะ อันนี้บัดนี้ อันนี้เกิดวันอาทิตย์ บูชาปางถวายเนตร อี Sunday อี Monday Monday เอ่อ Tuesday ปางสายญาติ is sleeping อ่า is Wednesday of the of the day อ่า Wednesday of the night the night of is is my Is of my in birth of um, the night of Wednesday, Thursday, Friday, Friday ยืนฟังลำพึง uh, Saturday in the for your the fortune, fortune everything if you want and you are is uh, for the faithful of of spirituals. One is for respect เบญจางคประดิษฐ์ three time two คุกเข่าประนมมือ เป็นสมัยที่ยกขึ้นเสียงไทยในที่ใส่สิทธิ์เขียนวางพระในที่เดิม